ฮัลโหล เรามาแกะกล่องกันดีกว่านะ ว่ากล่องอันเนี้ยมีอะไรมาใหม่ นี่ เดี๋ยวแกะกล่องกันดีกว่า แกะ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  เล่นมาแล้วนะ มี handbook มีอยู่การใช้อุปกรณ์ทั้งหลายนะคะ ที่ได้มาก็จะเป็น Osmo เวอร์ชัน3 หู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 คือแบบว่า ดูดีมากเลย
อืม
กำลัง unbox อยู่
อ่ะ
เป็นที่เก็บเรียบร้อย เขามีที่เก็บแบบว่า เอาไว้เก็บแบบว่าพวกแบบ เราจะใส่ฟิลเตอร์แบบกล้องเพิ่มเติมได้ อย่างเช่นพวก อยากจะทำให้แบบเป็นเลนส์วายไหม หรืออยากให้ทำแบบเป็นเลนส์ซูม หรือว่าแบบใส่ฟิลเตอร์สีเข้าไปได้นะคะ เก๋ๆเนาะหน้าตาเป็นอย่างนี้ จริงๆก็จะคล้ายๆกับรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่นุ่นมีอยู่ นุ่นเรามีตั้งแต่รุ่นแรก ก็คือเป็นรุ่นนี้ Osmo 1 เลย นี่คือหน้าตา Osmo 1 อันนี้คืออันใหม่ Osmo 1 ดูจะเล็กกว่าเนาะ อันใหม่ดูจะใหญ่กว่า แต่เขาแบบว่ามีจอที่เป็นจอแนวตั้งด้วย คิดว่าน่าจะแบบถ่ายแนวตั้งได้นะ แกะแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้ต้องชาร์จนานแค่ไหนฟึบอังกฤษภาษาไทยหรือได้ดี ภาษาไทยละกัน สแกน QR code ก่อนเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลัง เดี๋ยวต้องใส่การ์ดเพิ่มแหละ ใช่ เราไม่ได้ซื้อการ์ดไว้ สามารถเอาการ์ดเก่ามาใส่ได้ไหมนะ น่าจะได้แหละเนาะ ก็จะมีให้ดูต่างๆเนาะ วิดีโอแสงน้อย slow-mo ภาพถ่าย แต่พอไม่มี SD card ทำยังไงก่อน หมดมาแล้ว หน้าจอได้ โอ้มันเป็นจอก็มันเป็นแบบจออย่างนี้ด้วยอะจอแนวตั้งด้วยอะโคตรเจ๋งเลย เราสามารถเอา SD card อันนี้มาใส่ได้ไหมนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน ไม่พบ อ๋อ นี่ถ่ายไม่ได้ ไม่ได้สิ เดี๋ยวต้องไปหยิบ SD card อันใหม่มาใช้ มาดูของในนี้กันว่าเขามีอะไรให้มั่งเป็นของ ที่มากับตัวเครื่อง อันนี้เป็น อะไรนะ เอาน้องคนนี้เก็บก่อน เป็นตัวชาร์จนะคะ กรณีที่ว่าแบบ ชาร์จเพิ่มได้หรือเราไว้ใส่กับตัวที่เป็น กรณีที่แบบว่านุ่นอยากจะเติมแบบต่อขาตั้งกล้องเงี้ยเพราะจริงๆอันนี้มันไม่มีตัวมันไม่มันต่อได้ แต่ว่าคือมันจะต่อได้แค่ตัวชาร์จไออันที่มันชาร์จ เป็นตัวที่แบบบลูทูธต่อกับ มือถือ มันจะไม่มีคือแบบบางทีพอไปต่อกับอันอื่นนะที่มันไม่ใช่ของยี่ห้อมันเองอะ่ะมันต่อกับ มันไม่เป็นบลูทูธมันเป็นเหมือนแบบแค่ขาตั้งกล้องอย่างเดียว อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นบลูทูธได้แล้วก็เป็นขอแบบขาตั้งกล้องได้นะ ฉันใช้แล้วฉันก็แกะไป อะไรที่มันแกะแล้วก็แกะไปนะคะ ปุ๊บตั้งไว้ก่อน มีอะไรอีก สายชาร์จ มีสายชาร์จนะสายชาร์จก็จะเป็น Type C นะคะสองหัวเลยสองฝั่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวที่ไว้คล้องตรงไหนอ๋อเขาไว้คล้องกับตัวเครื่องได้เลย คล้องได้เนาะง่ายๆมี แต่พอกล้องมันอยู่ในนี้หน้าตาดูสวยมากเลยอะ บ้าบอที่สุด ซื้อมาทำอะไร เพราะว่ามันเป็นกล้องที่ถ่ายแนวตั้งได้ แล้วนุ่นก็ไม่อยากจะใช้แบบมือถือถ่ายคลิปแล้วด้วย แล้วไม่อยากจะ พอมันมือถือถ่ายคลิปมือถือแบบบางทีภาพก็อาจจะไม่ได้คมชัดเท่ากับเวลาเอากล้องไปถ่ายจริงๆ ซึ่งกล้องที่แบบถ่ายได้ภาพดูดีก็จะมี DJI ที่นุ่นมีอยู่ แล้วก็มีตัวกล้องโซนี่ที่นุ่นถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งกล้องโซนี่ที่นุ่นมีอยู่อ่ะ จริงๆก็คือถ่ายโอเคเลยแหละ เพียงแต่ว่าเราขี้เกียจแบกอะเพราะว่าน้องเขาจะหนักนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปดูภาพในกล้องกัน เพราะว่า นุ่นว่านุ่นจะเอาไป ถ่าย unbox เครื่องกรองน้ำ eSpring นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่เป็นการทดสอบจากไมโครโฟน dji นะคะ ก็ลองต่อแบบในลักษณะบลูทูธทั้ง 2 อันเนอะก็เมื่อกี้ลองให้พี่โต้เดินถือไปไกลๆ ก็พูดได้อยู่ชัดเจนนะคะ มันก็ง่ายหน่อยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาคอยเสียบสาย อันนี้มันต่อบลูทูธได้เลยได้ทั้ง 2 อัน ถ้าเกิดโดยปกติแล้วเวลาต่อบลูทูธเนี่ย ถ้าเกิดต่อกับอย่างอื่น มันจะต้องแบบมีตัว receiver เนอะอันนี้ก็คือแบบ receiver ไม่ต้องเสียบนะ แต่ว่าจริงๆก็เสียบได้นะคะ ถ้าเกิดจะต้องการรับสัญญาณแต่จริงๆอันนี้คือบลูทูธอะต่อได้เลยอันนี้นะคะ ง่ายๆ เสียงค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีขึ้นโชว์ด้วยว่าเสียงเข้าไม่เข้าเนอะก็ทำให้นุ่นทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ จริงๆ เราสามารถปรับฟิลเตอร์ภาพหรือว่าคลิปได้ใน dji Mimo นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการอัปเดตแล้วนะคะ แล้วภาพก็เหมาะกับในคลิปที่เราถ่ายมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง Osmo รุ่นหนึ่งของนุ่นนะคะ สังเกตนะเวลาแบบมันมีแสงมืดอะแสงมันจะไม่ปรับ แต่ถ้าเกิดเป็น Osmo รุ่น 3 เนี่ย ก็คือแสงปรับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กล้องแบบค่อนข้าง smooth กว่ารุ่นหนึ่งนะคะ ภาพสว่างสดใสได้ดีมาก ลองเจอไมโครพลาสติกจากตรงท่อประปาแอร์ท่อ ในก๊อกน้ำของเราได้เลยเวลาเราไป service ลูกค้าอย่างเงี้ย แล้วก็นุ่นใช้เครื่องกรองน้ำมาตั้งแต่แอมเวย์รุ่น 2 นะสรุปนะคะว่าตัว dji Osmo Pocket 3 นะคะ ค่อนข้างใช้งานได้ดีมากนะคะ เพราะจริงๆนุ่นมี Osmo รุ่น 1 แล้วนุ่นก็มามีตัวที่เรียกว่าเป็นกล้อง Sony ZV-E10 นะคะ หลักๆเลยก็คือเอามาเพื่อที่จะถ่ายทำคลิป แล้วก็ถ่ายตอนที่เหมือนเราไปเที่ยวต่างๆ แล้วเราอยากจะเก็บภาพเก็บบรรยากาศตอนที่เราไปเที่ยว หรือว่าไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ยมาใส่ไว้นะคะแบบลง YouTube บ้าง ลงใน Facebook บ้าง ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่นุ่นมีอยู่อะคือเขาสามารถถ่ายแนวตั้งได้เนี่ยอย่างตอนนี้นุ่นก็ถ่ายแนวตั้งนะคะแล้วก็สามารถปรับจอเป็นแนวนอนก็ได้ ภาพก็จะค่อนข้างแบบดูดีเหมือนนุ่นใช้ตัว Sony ZV-E10 เลยนะคะ แล้วก็ง่ายมีตัว เสียบกับตัวตั้งกล้องแบบ tripod ได้อย่างเงี้ยใช้ tripod เนอะขาสามขาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกหน่อยเนาะนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปกันเนาะก็อยากให้นุ่นมานั่งรีวิวอะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถาม หรืออยากให้นุ่นทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย